สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ พี่น้องฝาแฝดน้องแต่งงานกับคนรวย ส่วนคนพี่แต่งงานกับทหาร 8 ปีต่อมาน้องต้องมาคุกเข่าขอโทษ สำหรับในวันนี้ทางช่องของเรานั้นก็มีเรื่องราวดีๆ ที่อยากให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกัน โดยเรื่องราวนี้มันมีอยู่ว่าสื่อต่างประเทศนั้นมีการรายงานว่าชวีฮุยและชวีถิง ทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน เป็นลูกสาวของนางลี่ คนพี่นั้นเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย เชื่อฟังพ่อแม่ แต่ตัวน้องสาวนั้นชอบทำตัวกบฏทำให้คนที่บ้านนั้นมักจะยกยอปอปั้นคนพี่ซะมากกว่า เพราะพี่สาวนั้นทั้งเรียนดี กิจกรรมก็เด่น แถมเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง แต่เมื่อพูดถึงตัวของน้องสาวนั้น ต่างกลับพากันส่ายหน้าหนี และด้วยเพราะเหตุผลนี้ทำให้ชวีทิงนั้น อิจฉาในตัวของพี่สาวของเธอเป็นอย่างมาก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพี่สาวถึงเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้าง เธอนั้นจึงอารมณ์เสียใส่พี่สาวแทบจะทุกวัน แต่ชวีฮุยเองก็จะยอมน้องสาวทุกครั้งเช่นกัน เธอคิดว่าตราบใดที่น้องสาวของเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรที่มันมากจนเกินไป เธอนั้นก็จะยอมทน และด้วยฐานะทางบ้านครอบครัวนี้ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร กับค่อนข้างจะลำบากด้วยซ้ำ เมื่อถึงตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัย น้องสาวนั้นก็ร้องไห้อ้อนวอนว่าอยากจะเรียนต่อมหาวิทยาลัย แม้ว่าพี่สาวนั้นจะมีการเรียนที่ดีกว่ามาก สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แบบสบายๆ แต่ก็เพื่อน้องสาวนั้นจะได้เรียนต่อ เธอนั้นจึงแกล้งทำเป็นสอบไม่ผ่าน คนพี่นั้นหลังจากเรียนจบมัธยมปลายก็ออกไปทำงานเพื่อส่งเสียให้น้องนั้นได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย ส่วนตัวของน้องสาวนั้นก็รู้สึกได้ใจและดีใจมากที่ได้เล่าเรียนต่อ และยังมักโอ้อวดต่อหน้าพี่สาวของตนเองอีกว่า ตัวเองนั้นมีแฟนหนุ่มที่ร่ำรวยมาก พี่สาวนั้นก็กังวลว่าตัวของน้องสาวนั้นจะโดนหลอก จึงตักเตือนเธอ แต่น้องสาวนั้นกลับคิดว่าพี่สาวนั้นอาจจะอิจฉา กลัวว่าตนเองนั้นจะได้ดีกว่า และไม่นานนัก พี่สาวนั้นก็พบรักกับสามีคนปัจจุบัน เขาเป็นทหาร ในงานแต่งงานของพี่สาวนั้น น้องสาวเธอยังยืนหัวเราะเยาะ และไม่ให้เกียรติสามีของพี่สาวตนเองทำให้เธอนั้นโมโหจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เกิดมีปากมีเสียงกัน จนทำให้สองพี่น้องนี้ตัดขาดจากกัน ไม่ไปหามาสู่กันอีกเลย และด้วยเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้นางลี่นั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรดี ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานนัก น้องสาวนั้นก็แต่งงานกับชายผู้ที่มีฐานะร่ำรวย เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต เวลาผ่านไปจน 8 ปี สองพี่น้องนี้ก็ยังคงไม่พูดกัน ทำให้นางลี่นั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่นึกว่าเรื่องราวนั้นมันจะบานปลายไปจนถึงหลายปีขนาดนี้ จึงทำให้เธอนั้นแกล้งส่งข่าวให้ลูกสาวทั้งสองคนว่า ตนเองนั้นล้มป่วยหนักจนถึงขั้นอาจจะไม่รอด และในตอนนั้นนางลี่เองก็ทราบความจริงว่าลูกสาวคนเล็กนั้นได้หย่ากับสามีไปนานแล้ว เนื่องจากสามีนั้นทำงานอยู่นอกบ้านบ่อยๆ ทำให้มีบ้านเล็กบ้านน้อย ชีวิตคู่จึงไปไม่รอด เธอนั้นจึงไม่กล้ากลับบ้าน เพราะกลัวว่าแม่จะรู้เรื่องนี้ ส่วนคนพี่นั้นกลับตรงกันข้าม เพราะสามีทหารของเธอนั้นรักใคร่กลมเกลียวกับตัวพี่เป็นอย่างดี แถมทั้งสองคนนั้นยังมีลูกสาวฝาแฝดที่น่ารักด้วยกันอีกด้วย และด้วยเหตุการณ์นี้น้องสาวเดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับคุกเข่าขอโทษพี่สาวที่ไม่ยอมเชื่อฟัง หาว่าพี่สาวนั้นอิจฉาเธอที่ได้แฟนรวย ในตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างที่พี่นั้นทำไปก็เพราะรักและเป็นห่วงน้องจริงๆ นางลี่ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นต่างก็น้ำตาตกก่อนลูกสาวทั้งสองคนร้องไห้พร้อมกับพูดออกมาว่า ไม่ว่าอะไรนั้นมันจะเกิดขึ้น เราก็เป็นคนในสายเลือดเดียวกัน ไม่ว่าจะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายเพียงใด แต่สุดท้ายเรานั้นก็ต้องคืนดีกัน พี่น้องสายเลือดเดียวกัน ตัดยังไงมันก็ตัดไม่ขาด ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ liker.com คุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ